โอเคนะผมก็ต้องสวัสดีท่านทุกท่านนะผมอยู่กับผม xSOROz นั่นเองนะผมแล้วก็เราอยู่กับคลิปMinecraft One Block นั่นเองนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่เราก็จะอยู่อะไรอะตอนนี้ก็อยู่ใน map นั่นแหละนั่นแหละทุกคนอยู่ใน map One Block นั่นเองนะผม ก็ จะเห็นว่าตอนนี้คือสภาพของผมนั้นมีแต่ปลา มีแต่ พวกอุปกรณ์หลายอย่างนะผมแน่นอนนะผมว่า หลังจากคลิปที่แล้วนะผมที่ผมได้ทำฟาร์ม AFK แบบฟาร์มตกปลาอัตโนมัตินะผมเอ้ยฟาร์มตกปลาแบบ auto click นั่นเองนะผมนี่ เราก็ได้ อันนี้คือที่ทุกคนเห็นนี่คือ ไม่ใช่ส่วนหนึ่งนะ ส่วนหนึ่งคืออยู่ด้านล่างนี้นั่นเองนะผม นี่นะผมโหเยอะๆแบบเยอะมากอะ ดูของเต็มตัวผมไปหมดอะทุกคน โอเค คลิปนี้นั่นเองคลิปนี้ก็จะมาไปประตู Nether กันนะผม เพราะว่า แน่นอนนะผมว่า เราจะต้องไปอย่างแน่นอน ซึ่งแต่ว่าตอนเนี้ยคือผม ยังไม่ เขาเรียกทำพื้นที่ ทำพื้นที่ให้กับอันนี้นะ แต่ว่าตอนนี้ผมขอมาเก็บของผม เพราะว่าของมันรกมากทุกคน รกแบบชนิดที่ว่าผมแบบหาที่เก็บไม่ถูกแล้วอะ เนี่ยผมหาที่เก็บไม่ถูกแล้ว จริงๆมันก็มีกล่องเยอะนะ แต่ผมไปไม่ถูกแล้วอะทุกคน ต้องแบบ มันของมันด้วยความที่ของมันเยอะเกินไปด้วยนะผมก็เลยหาที่เก็บไม่ถูกนะ ก็จะทิ้งพวกถ้วยพวกนี้ไปนะผมเนาะ นี่ทิ้งไปเลยทุกคน พวกรองเท้านี่ กระดูกเก็บ อ้าวเรียบร้อย จะบอกว่ากระดูกเก็บเอาไว้แต่ว่าไปแล้วประตูทิ้งไปเลยนะผมประตูเนี่ย พวก นี่นะผมนี่เราก็มีเยอะนะผม แล้วที่สำคัญคือเบ็ดตกปลาแบบมันมี เขาเรียกว่า Mending นะผม ผมก็เลยฟาร์มได้เรื่อยๆนะผม แต่ว่าผมจะเอาเนี้ย Lucky Orb เนี่ยนั่นแหละ ผมจะเอาไปใส่กับไอ้นี่เว้ย แต่ว่ามันมีคำสาปนะผม ผมก็เลยไม่รู้ว่าผมควรใส่ดีไหมนะผม ทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้นะผมเนาะ ว่าผมควรจะใส่ดีไหมนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเก็บหนังสือไว้ในนี้ก่อนนะผมนี่ แล้วก็จะ ผมไม่รู้จะเก็บของไว้ไหนแล้วทุกคน หาที่เก็บของไม่ได้แล้วอ่ะตอนเนี้ย อ่ะผมจะเก็บพวกเบ็ดตกปลาไว้ในนี้แล้วกันนะผม นี่ประมาณนี้ แล้วก็ พวกของนี่ผมมีอะไรแบบให้ผมเก็บบ้างไหมเนี่ย มีอะไรอีกไหมอ่ะ ปลาปักเป้าเก็บได้อยู่ เนื้อซอมบี้นี่แยกออก แล้วก็ หนังวัวไม่มี โอเค เก็บเอาไว้นะผม ส่วนพวกบล็อกพวกนี้ก็เก็บไปเลยทุกคน หา คือแบบผมต้องหาที่เก็บอะทุกคนแบบเรื่อยๆเลยอะ เนี่ยผมไม่รู้จะเก็บไว้ได้ไงเดียมันเยอะเกินไปว่ะทุกคน อ่ะพวกนี้ก็เก็บไว้ gunpowder กับไอ้นี่เก็บไว้ในนี้ละกันนะผม แล้วก็ บล็อกแมกมาก็ ไว้ในกล่องบล็อกนั่นเองนะผมนี่ โหเยอะเกินไปว่ะทุกคนอ่ะอันนี้ด้วยไม้ไผ่แล้วกันนะผม โอเค ของน่าจะมีเท่านี้นะทุกคน น่าจะเอากล่องอีกแล้วแม่งเอ้ย เอ้ยมันเยอะไปหน่อยวะเนี่ย อ่ะ โอเค แล้วก็อะไรอีกอ่ะ น่าจะหมดแล้วนะหมดแล้วนะ ควรจะหมดแล้วแหละทุกคนโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ ฟาร์ม monster เอ้ยฟาร์ม monster บ้าดิ ทำประตู Nether นั่นเองนะผมเนาะ เดี๋ยวผมขอเตรียมของก่อนแล้วกัน ฮะผมต้องไปขุดบล็อกอีกใช่ไหม แน่นอนนะผมว่าพลาดไม่ได้ ผมลืมปั๊มหินตั้งไว้ด้วย ช่างมันเถอะทุกคน เราก็ขุดไปเรื่อยๆนะผม แบบไม่ต้องเยอะมากนะทุกคนเราแค่ต้องการ แค่64บล็อกนะ แค่แป๊บเดียวเองทุกคนจริง นี่เราขุดไปนะผม ขุดไปได้ไปขุดไปก็เสียไปนะผม นี่ขุดไปเลยทุกคน เราแค่จะทำพื้นที่ออกไปนะผม นี่ ไปเลยยาวๆตอนนี้เราได้เท่าไหร่ตอนนี้เราได้แค่24นะผม อ่ะขุดไปนะผม นี่เริ่มเร็วละ เนี่ยผมต้องการแบบนี้แหละทุกคน speed ปะ นี่ speed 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 ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะได้แล้วเพราะว่าผมเอามาทำ slab เฉยๆนะผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเลือกกันก่อนนะผมว่าผมนั้นจะทำประตู Nether ไว้ตรงไหนดีนั่นเองนะผม ขอบล็อก slab แล้วก็เอาถังน้ำมาด้วยนะผมถังน้ำจำเป็น อ่ะเอาธนูออกไปก่อน ธนูอันนี้ด้วยธนูนี้เก็บไว้นะผมแล้วก็เดี๋ยวเราเผาปลาไว้ด้วยดีกว่าเผื่อได้กินนะ นี่โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำด้านบนกันนะผมพวกประตู Nether นะผมขี้เกียจไว้ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปตรงนี้นะผมนี่ เดี๋ยวอ๋อไม่ได้ผมจะทำแยกไว้ตรงนี้แล้วกันนะผม นี่ เพราะว่าตรงนั้นเป็นฟาร์มแบบฟาร์มต้นไม้ไงทุกคน นี่เพราะว่า ในอนาคตผมต้อง ทำแบบไอ้นี่นะ จะต้องแบบ ขยาย นี่ผมก็ต้องต่อไปเรื่อยๆนี่ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมทุกคน ประมาณนี้เดี๋ยวผมขุดตรงนี้ออกก่อน โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็ ขยายออกไปนะผม2โอเคน่าจะประมาณนี้อ่ะทุกคนน่าจะได้ละโหยแล้วผมก็ต่ออะไรกับผมเนี่ย เสียบล็อกไปด้วย นี่ ต่อไปนะผม ความกว้างก็ ของผมก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ทุกคนเลย ลาวาผมอาจจะไม่พอนะทุกคน เพราะว่ามันมีแค่2บล็อก แล้วก็เดี๋ยวผมต้องไปหาในไอ้นี่อีกนะ ต้องไปขุดเอาเรื่อยๆนะผม ผมไม่มีเหล็กทำถังน้ำไง ได้ทำถัง ใช่ทำถัง อ่ะ โอเค ผมจะวางไว้แบบนี้ เดี๋ยวเราผมขอวางรูปแบบก่อน โอเค วางไว้แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แบบนี้นะผม วางลาวา2ถัง แล้วก็วางน้ำไปนะผม ประมาณนี้ นี่ ผมก็จะได้มาแล้วนะผม ทีนี้เราก็จะ ตรงนี้มันต้องขยาย1บล็อกใช่ปะล่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะขยายตรงนี้ นี่ ประมาณนี้ นี่ วางไปเลยทุกคน นี่ ประมาณนี้แล้วกัน นี่ วางไปก่อนนะครับผม ตอนนี้ นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปหาลาวาเพิ่มนะผม แน่นอนนะผม ลาวามีเยอะแน่ๆ ที่รู้นะผม นี่ มาแล้ว นี่ ผมก็เก็บไปเรื่อยๆนะ ขุดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอลาวานะทุกคน เฮ้ย soul sand สวยทุกคน ผมมี soul sand ละ นี่เห็นไหม เราก็ได้ลาวาละ soul sand อีกละ นี่ เราก็ขุดไปเรื่อยๆนะทุกคน นี่ลาวา นี่ แล้วเราก็ไปใส่ต่อนะผม โอ้ชิวๆทุกคน ผมบอกให้ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้นะทุกคน กินอาหารก่อน อาหารหมด นี่ ชิวๆ ชิวๆ นี่ใส่ไปนะผม นี่ ทีนี้ก็เอาน้ำใส่นะ ตรงนี้ด้วย โอเค ทีนี้เราจะขุดด้านล่างออกนะผม เพราะว่า มันไม่ได้จำเป็นอะไรแล้วอะทุกคน นี่ ที่เราขุดออกเพราะว่า จะได้ไม่ต้องเปลืองบล็อกนะทุกคน นี่ ขุดออกไปเลย อ่ะ ตั้งไว้ตรงนี้สัก1บล็อกพอนะผม นี่ เอาไว้ปีนขึ้นนะ นี่ อ่ะ ตรงนี้ใส่ไปด้วยแล้วกัน นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต่อขึ้นมาอีกนะทุกคน ประมาณนี้ มันสูงทั้งหมดเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ว่ะ ประมาณ4บล็อกป่ะทุกคน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ต้องทำแบบนี้เรื่อยๆแหละทุกคน ลงไปเพื่อน โหทรายพวกนี้ผมรู้สึกเบื่อมากเลย ฮะ ผมได้ลาวา ผมไม่รู้ว่าข้างใต้มันจะไหม้หรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ย น่าจะไหม้นะทุกคน นี่ ลาวา โอเค ไปทำกันต่อทุกคนเห็นไหม เรื่อยๆ ง่ายๆ ชิวๆ easy easy ไปทุกคน EP นี้ บอกเลย อ่ะ ผมจะขึ้นมาใส่ลาวา แล้วก็ ใส่น้ำไป นี่ ใส่ไปทุกคน ประมาณนี้ แล้วผมก็จะขุดบล็อกข้างใต้ออก นะผม เพื่อที่จะ เราจะได้ประหยัดบล็อกแบบ น้อยลงนะผม นี่ ประมาณนี้ทุกคน อันนี้ก็ทุบออกก่อนก็ได้นะทุกคน เพราะเดี๋ยวเราค่อยเอาบล็อกอื่นมาเสริมก็ได้ ประมาณนี้นะผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาต่ออีกประมาณ2บล็อก เอ้ย ประมาณอีก4ถังนะผม ประมาณนั้น ไปวิ่งวิ่งวิ่งนะผม อีก4ถังนะ นี่ soul sand นี่ก็เก็บไว้นะผม เผื่อได้ทำยา แน่นอนเผื่อ EP หน้าเราจะได้ หา ผู้รอดนั่นเองนะผม ส่วนอีกคนนี่ ไม่รู้ว่าเขาขี่ ไปไหนแล้ววะ เขาหายไปไหนไม่รู้ทุกคน ไม่รู้ว่าเขาบินมาจากไหนนะทุกคน แบบ อยู่ๆเขาก็มาเกิดในเกาะผมอะ ไม่ใช่อีก4ถังอีกดีทุกคน ตอนนี้มัน ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย ตอนนี้2ก็อีก6ถังนะ นี่ นี่ ต่อขึ้นมาทุกคนประมาณนี้ ผมขี้เกียจแบบตักลาวาแล้วมานั่งขุดแล้วไงทุกคน ผมก็เลยทำแบบนี้เลย มันจะได้รวดเร็วทันใจ อ่ะโอเค ตักน้ำมานะผม แล้วก็ใส่ไปต่อนะผม ประมาณนี้ ก็ ขุดออกนะผม น้ำตาลนี่ขุดออกเลย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ละ นี่ เราก็ปักท็อตไว้ก่อนนะผม กัน monster เกิดนะครับผม นี่ มา อีก4ทางสุดท้ายทุกคน อีก4ทางสุดท้ายตอนนี้ soul sand เก็บไว้นะผม แน่นอนว่าเราจะต้องปลูกแน่นอนนะผม แล้วก็ทำยานั่นเอง นี่ จริงๆก็ทำได้แล้วนะทุกคนตอนเนี้ย แต่ทองเราจะพอหรือเปล่านั่นแหละทุกคน โอเค หาต่อ เฮ้ย เร็วนะทุกคนนี่ เห็นไหมผมทำแป๊บเดียวเอง แล้วก็จะได้เนี่ย ประตู Nether อ่ะ เนี่ยผมจะได้แล้วนะ นี่ ผมก็ขุดนี่ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เราก็เหลืออีก2ถังสุดท้ายนะทุกคน นี่ โอเค ทีนี้เราก็นี่ตั้งฉากขึ้นมานะผมตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เราก็แค่เอาบล็อกมาปิดเอาไว้ประมาณนี้ นี่ทุกคน อีกแค่2ถังสุดท้าย เราไปเลยเร็วๆเร็วๆ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปหรอกนะทุกคน Nether ตอนนี้นะผม เพราะว่า ทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่า เฮ้ย ผมได้กล่องอะไรเหมือนกันอะ ทองนะผม ทองก็เอาเก็บไว้นะผม สำคัญนะ ไว้เราแบบชุบชีวิต พวก NPC นะ นี่ผมเก็บลาวาไว้ก่อนนะผม น่ะ ที่ทุกคนเห็นตรงนั้นคือผมยังไม่ได้ทำอะไรนะ เดี๋ยวผมค่อยไปทำเอาแล้วกันนะผม เรื่องของมันพวกซอมบี้นะผม นี่ลาวา สวย โอเค ผมได้แล้วนะผมประตู Nether นะ โอ้ง่ายๆ สไตล์โชลี่ อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย เกือบ โอเคทุกคน นี่ แล้วก็เอาน้ำมาปิด ประมาณนี้ ทีนี้เราก็เคลียร์ตรงนี้ออกเลยนะผม นี่ เคลียร์ปะ เคลียร์ปะ มันสูงเกินไปเปล่าวะทุกคน อ้าว pickaxe พังทุกคน เยี่ยมจริง เดี๋ยวผมขอดูแบบระยะไกลก่อนแล้วกันว่ามันสูงเกินไปหรือเปล่านะ ไม่สูงก็เท่านี้แหละนะทุกคน ประตู Nether ดูว่ามันสูง3บล็อกวะ ไม่นะ หรือสูง2อะ ไม่มั่นใจอะ <laughs> เอาเป็นว่าช่างมันเถอะทุกคน ตอนนี้คือเราแบบ หาพวก อันนี้ก่อน ไฟแช็กด้วยนะผม ไฟแช็ก ไฟแช็ก อย่างแรกคือ เอา แล้วมันอยู่ไหนทุกคน ผมหามันไม่เจออีกแล้ว อ๋อ มันอยู่ในกล่องนู้นหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะ แต่ว่าตอนนี้คือผมจะ เอา pickaxe ก่อนนะผม pickaxe ไม้มาด้วยอะ ไม้ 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 โอเค ไม้ หุย ลาวา โอ้โห ทำไมบ้านผมลาวามันหล่นแบบนี้เนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไรทุกคน เราก็ craft pickaxe มาก่อนนะผม นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปนั่งขุดหินอีกสักหน่อยนะผม อ๋อ ไม่ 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 หินเราได้แล้วนะผม ได้แล้ว ตอนนี้คือเหลือที่เหลือคือ เราจะต้อง ขุดตรงนั้นออก โห โห ผมโหเลยอะทุกคน มันขึ้นมันเกิดได้ไงวะน่ะ เฮ้ย มันเกิดบนหลังคาผมเฉยเลยอะ ไม่ได้แล้วทุกคนผมจะไว้ไม่ได้ผมจะไว้ชีวิตไม่ได้ วันนั้นบ้านผมแบบรื่มเกิดเป็นโกโก้คันแน่ทุกคน นี่ธนูมีธนูอยู่ มันน่าจะเป็นธนูสโลเนตปะผมจะถ้าเกิดผมจะไม่ผิดนะ โห เฮ้ยมันลงไปในบ้านได้ยังอ่ะ เฮ้ย ไอ้ creeper อีเวน อยู่ไหน อ้าว โอ้โห ผมจะเข้าไปเอาไฟแช็กสักหน่อยอะทุกคน ผมยังไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนน่ะผมไม่กล้าเข้าไปว่ะ จริงๆมันส่งกี่บล็อกวะประตู Nether อะทุกคน ประมาณ3ปะ3หรือ4อะ น่าจะ3นะอันนี้มันสูงเกินไปอะทุกคนน่าจะ3อะ ผมกะผิด ไม่เป็นไรทุกคนน่าจะเปิดประตูได้มั้งถ้าเกิดเปิดไม่ได้ก็ต้องใช้ pickaxe แล้วล่ะแต่คือผมอยากรู้ว่า มันอยู่ไหน ตัวรีไปแล้ว ขอละกัน อย่ามาบึ้มเพราะผมขี้เกียจสร้างใหม่ เช็คก่อนทุกคนต้องเช็ค รีบลงไปข้างล่างเลยทุกคน ลงไปข้างล่าง อ่ะปักท็อตไว้หน่อยข้างล่างนะผม อ่ะเดี๋ยวผมมาหาดูนะผมว่ามีหรือเปล่า เฮ้ยไม่มีหรอ ผมรู้สึกว่ามันมีอยู่นะ เฮ้ย ใช่หรอสงสัยผมต้องขุดหาแล้วล่ะ ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะผมว่าทำไมเห็นตัวสตีฟผมนะผมตอนนี้คือ Wi-Fi บ้านผมแบบเสีย มันอะไรไม่รู้อะผมกำลังเล่น RV อยู่ดีๆแล้วมันก็ ดับไปเลยทุกคน ประมาณนั้น เฮ้ย ไม่มีจริงเหรอเนี่ย เฮ้ยได้ละโอเค แต่ผมจะหาเหล็กอีกสักก้อนหนึ่งนะผม มีหรือเปล่าเหล็กอีกก้อนหนึ่งอะ นี่มีเหล็ก17บล็อกนะผม เรามาเผาเลยทุกคน เราได้ปลาละเรามาเผาเลย ขอแค่ก้อนเดียวพอทุกคน ผมว่าผมต้องคราฟอันนี้ว่ะ แต่ไอ้นี้มันคือไม่ต้องก่อนนะก็ได้มั้ง นะทุกคน รถเราต้องการนะผมไม่รู้อ่ะผมต้องไปดูที่ประตู Nether ก่อนว่าจะเปิดได้หรือเปล่าเพราะว่ามันไอ้นี่นะ มันไอ้นี่ไงทุกคนมันสูงแบบสูงเกินอ่ะไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่า ผมต้องลองขึ้นไปดูก่อนแล้วนี่อะไรเฮ้ย เฮ้ย นี่นายเกิดตรงไหนแล้วเนี่ยฮะ ฮะ พวกซอมบี้นี่ ออกไป เปิดได้ปะอ๋อยัง อ๋อโอเคเปิดได้ทุกคนโอเคก็ไม่เป็นไรทุกคนเปิดได้ก็โอเคละ ทีนี้ผมจะทำศูนย์ ศูนย์ที่เอาไว้สร้างคราฟยาพวกนี้นะผมเดี๋ยวเราต้องไปนั่งทำ นะผม โอเคผมขอ ขุดหินมานิดนึงนะผม <coughs> ผมเป็นไรไม่รู้ชอบไอ ไม่ได้เป็นโควิดนะทุกคน แต่แค่ มีอะไรติดคอก็แค่นั้นนะผม โอเคเราขุดไปเรื่อยๆทุกคนตอนนี้เราก็มีโซแซนแล้วนะครับผมที่เหลือเราก็ต้อง นี่แหละ ทำทางนะผม โอเคเท่านี้ก็น่าจะได้แล้วนะทุกคน ตอนนี้บ้านเราไม่มีสัตว์แบบสัตว์เลี้ยงเลยอะทุกคนแบบไม่ใช่สัตว์เลี้ยงอะไรแบบนั้นนะแบบเป็นพวกสัตว์แบบ นี่เนี่ยพวกวัว พวกหมูพวกไก่ไม่มีเลยทุกคนแย่จัง มันหายไปไหนไม่รู้มันรีสปอนหายไปเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะทำ แยกตรงนี้แล้วกันเป็นสี่แยกนะผมสี่แยกนะ อ่ะโอเค นี่ เป็นสี่แยกนะผม ข้างล่างนู้นคือผมเก็บเอาไว้นะเอาไว้นี่เฉยๆส่วนตรงนี้จะเป็นศูนย์วิจัยซอมบี้นั่นเองนะผม นี่ เราต่อไปเลยนะครับผม ศูนย์วิจัยซอมบี้นั่นเองนะผมมันไม่ใช่ศูนย์วิจัยซอมบี้หรอกมันเป็นแบบที่แบบทำปรุงยาแล้วก็ ไอ้นี่เฉยๆนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะต้องเอา soul sand มานะผม6บล็อกก็เอานะผม ก็ตั้งไว้นะผม นี่ โอ้เสียงมันดังน่ากลัวจังวะ โอเคทุกคน แล้วก็เอาสลับมานะผม โปะไว้ก่อนนะ เอ้ย4บล็อกไว้ก่อนนะผมตอนนี้ เราไม่เอาอะไรมากนะ นี่ ประมาณนี้ทุกคน เราทำไว้ก่อนนะผม เผื่อแบบในอนาคตแน่นอน ผมต้องทำ NPC แน่นอนนะผม แล้วก็จะทำเกาะให้ NPC แบบเป็นส่วนตัวไปเลยนะผมเนาะ แต่ว่าตอนเนี้ย ผมมาหา ตัวของ Nether หวานนั่นเองนะผม Nether หวาน ผมจำได้ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด ผมได้ Nether หวานมา4เม็ดนี่ไง ผมเจอละ โอเค นี่ผมได้ Nether หวานมาแล้วทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าผมมีแอปเปิลทองด้วย ก็ครบเซตพอดีนะ แต่ที่เหลือผมค่อยมาตัดแต่งเองนะผมว่าผมจะเอาแนวไหนนะ แต่นะตอนนี้คือ เอาเท่านี้ไปก่อนนะผม ไม่มีอะไรละ เพราะว่านี่ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ปักท็อตให้ด้วยอะ กันแบบ monster เกิดนะผม นี่ โอเคนะผมก็สำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายนะผม
Let's go! Yes!